ที่ไหนสมจิตก็พร้อมหาเรื่อง ไม่ว่าจะไกลหรือไกลอเอกก็พร้อมหาเรื่อง ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนพวกเรา
ไม่ขึ้นจริงเหรอพี่
หนักอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เต้นหรอกมันเสียบุคลิก
ไม่ว่าเหนือหรือว่าใต้จะที่ไหนก็จะไปไม่ว่าใครหรือ
ก็จะมีคุณแม่เนี่ยถือตาลปัตตาลแล้วก็มีเชือกผูกด้านหลัง ดูสิล้ำกันอยู่ดีๆแท้ๆ
เรื่องที่จะพาไปประสบพบ พาหาเรื่องกับนักมวยที่น่าคบ อะไรที่ไม่เคยพบเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมสมจิตจงจอหอครับ
ผมอเอกมุงคงชีวิตครับ
และผมวี่คนหาเรื่องครับ
กับรายการคนหาเรื่องท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคนหาเรื่องนะครับเดินทางมาที่จังหวัดอยุธยานะครับผมจะพาท่านผู้ชมนั้นมารู้จักการละเล่นท้องถิ่นที่กำลังสูญหายไปจากโลกใบนี้นั่นก็เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
คนหาเรื่ อง
และการละเล่นนี้นะครับเป็นการละเล่นของเด็กในสมัยอดีตครับทำให้ทุกวันนี้คนที่เล่นการละเล่นนี้กลายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่หมดแล้วแต่พวกท่านก็ยังคงรักษาและสืบทอดมายังคนรุ่นหลังครับซึ่งการละเล่นนี้คือลิงลมครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอเทศกาลที่เขาบอกว่าลิงลมเนี่ยจริงๆมันจัดตั้งเป็นประเพณีด้วยนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเทศกาลเนี้ยผมบอกเลยตอนนี้เราอยู่ที่วัดสตือ
ครับ ฮะ
จังหวัดอยุธยา
ครับ
ต้องถามก่อนเลยพี่สมจิตกับพี่วี่มีความเชื่อเรื่องการแก้บนไหม
ผมก็เป็นคนพุทธนะชาวพุทธคนไทยผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีบ้างแหละการแก้บนน่ะ
พี่อะ
มันก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะผมก็เคยบนแล้วก็แก้บนด้วย
ได้ไหม
ได้นะ
แก้บนอย่างเดียวใช่ไหม
เอ้ย
แก้บนบานศาลกล่าว
อ๋ออย่างนี้ความเชื่อในเรื่องของการแก้บนเนี่ยเวลาเราบนแล้วเราก็ต้องไปแก้ใช่ไหมแต่ที่เนี่ยแก้บนแปลกๆที่วัดสตือเนี่ยเขามีวิธี
ครับ
อืม
การแก้บนด้วยกองยาว
แต่ว่ากองยาวมันตีเสียงมันดังไงอะ
กอง ยาว
แล้วกองสั้นน่ะ
กอง
อะไรนะ ถ้ากองสั้น กอง ไปดูดีกว่างั้น
ไม่ใช่แบบนั้นกองแบบนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู
โอ้เอาทุกมุก
กันดีกว่า
เอาทุกมุก
ต้องบอกเลยว่าวัดสตือแห่งนี้เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเลยนะครับคุณผู้ชม แถมที่วัดยังมีการแก้บนแปลกๆอีกด้วย ชักน่าสนใจแล้วล่ะสิครับ
และตอนนี้ครับผมนั่งอยู่กับวยาวัจกรวัดนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับผมชื่อวิษณุจุลวรรณนะครับเป็นไวยาวัจกรอยู่วัดสตือ
ประวัติความเป็นมาของวัดเป็นมายังไงครับพี่
ประวัติความเป็นมาก็ ชื่อเนี่ยเปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วเดิมก็เป็นวัดท่างามวัดท่าหลวง
ครับ
แล้วก็มาเป็นวัดสตือครับ
ซึ่งมีความเป็นมาเป็นไปกับหลวงพ่อโตยังไงครับ
เดิมวัดสตือเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัย ปลายกรุงศรีอยุธยา
ครับ
เพราะว่าสันนิษฐานดูจากวิหารด้านข้างๆตรงนี้ครับเป็นตรงเรือสำเภา แล้วสมเด็จโตเนี่ยเดิมท่านเคยมาเกิดที่ริมแม่น้ำป่าสักท่านมาสร้าง พระในถิ่นที่ท่านถือกำเนิดคือสร้างพระนอน
ครับ
ท่านสร้างเมื่อปี 2413
ก็คือองค์ปัจจุบันที่เราเห็นนี้ก็คือพระนอนองค์ใหญ่นี่
ใช่
ใช่ครับใช่
ซึ่งพระนอนองค์นี้ซึ่งมีการเรื่องราวของการแก้บนไง
ที่เนี่ยดังในเรื่องของการแก้บนโดยกองยาว
ครับ
จริงไหมครับ
จริงครับเพราะว่า
แล้วความเป็นไปเป็นมาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมานานหรือยัง
คือเดิมในเรื่องของการแก้บนกองยาวเนี่ยตอนที่ท่านมาก่อสร้างเนี่ยท่านมา พักอยู่ที่นี่ตรงนี้ด้วยที่เรานั่งเนี่ย
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วในการก่อสร้างเนี่ย ก็ใช้แรงงานจากทาสในตำบลไก่จ้น
อืม
ในช่วงที่มีการก่อสร้างเนี่ยก็จะเลี้ยงขนมจีนน้ำยา เพราะฉะนั้นการแก้บนเนี่ยจะมี2อย่างที่คนนิยมก็คือขนมจีนน้ำยา
ครับ
ขนมจีนน้ำยา
อย่างหนึ่ง ส่วนแก้บนกองยาวสาเหตุมาจากว่าเมื่อทาสเนี่ยเมื่อว่างจากการทำงานเนี่ย
ฮะ
ก็จะมีการร้องรำนำเพลงซึ่งสมัยก่อนคือกองยาว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าหลวงพ่อโตเนี่ย ชอบขนมจีนน้ำยา
ครับ
ชอบการแก้บนกองยาวแล้วนี่กองยาวเนี่ยมันต้องใช้อะไรล่ะคนตีเยอะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เขาก็ประยุกต์มาโดยใช้ เป็นดนตรี ในเชิงสากลร่วมสมัย
ร่วมสมัย เป็นแตรวงไป
ครับ
กลิ่นอายความดั้งเดิมก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่สมัยนี้
กลองยาวจะมีอยู่
มีอยู่
แล้วก็มียุคสมัยร่วมสมัยคือแตรวงก็ยังผสม
อ๋อเพราะว่าแต่พอเข้ามาเนี่ยอย่างแรกคือพอบอกว่าแก้บนกองยาวผมอะตามความเข้าใจผมนะแล้วคนไม่รู้เลยผมคิดว่าเป็นต้องซื้อแบบกองยาวแล้วก็เอามาตั้งถวายอย่างนี้แต่พอเดินเข้ามาปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่กลายเป็นแบบเหมือนกองรถแห่
แต่วง
ตีกลองยาว
อ่าอย่างนี้แล้วก็มีการแห่ก็มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
แห่กันไป
เขาจะบนกองยาวเนี่ยเขาจะใช้
ครับ
เป็นเลขคี่3 รอบ
อ๋อ
9 รอบ 999 รอบ
โอ้โห
ครับ
ไปยังไงขนาดนั้น
999 รอบ
เขาจะแบ่งเป็น 3-4 คณะแล้วก็เดินพร้อมกัน
ก็นับรวมกัน
นับรวมกัน
อ๋อผมถามนิดนึงสิมีการแก้บนทุกวันไหม
ทุกวัน
ไม่มีวันว่างเลย
ไม่มี เพราะนั้นกองยาวเนี่ย
ฮะ
เป็นอาชีพหนึ่งของชุมชน ที่เขาสร้างรายได้
ผมทราบมาว่าที่เนี่ยมีการขอพร
อืม
ครับ
แต่เป็นการขอพรที่สามารถรู้ได้เลยว่าคุณขอพรแล้วคุณจะได้หรือไม่ได้อันนี้จริงไหมครับ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะไปในเรื่องของการเสี่ยงทายยกช้าง
อือฮึ ยกช้าง
เป็นการยกช้าง
ในวิหาร
เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า
ครับ
นะนอกจากจะไปดูแตรวงแล้วไปดูกองยาวแล้วเดี๋ยวเราไปลองอธิษฐานดู
ครับ แล้วยกช้างดู
ยกช้างดูว่า
ยกช้างดูครับว่า
ไหวไม่ไหววันนี้ขอบคุณท่านวิทยาวัชกรมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรไปกัน
ครับ
ยกเราลองไปยกดู
ช้าง
เนี่ยใช้นิ้ว
นิ้วไหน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 
อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ย
เขาจะอธิบายว่าตรงนั้นน่ะ
เนี่ย นิ้วไหน
นิ้วนางมั้งครับนิ้วนาง
เอ้า
เดี๋ยว
ต้องไปดูตรงนั้น
ทำ
ไม่ผิดนิ้ว
ไปใหญ่ๆไม่ได้
เรียนรู้ท่า
ไปแล้วครับ
ต้องไปดูตรง้นั้นไปดูตรงนู้น
โอ ใจหายแวบเลย
ต้องบอกว่านอกจากวัดสตือจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนแล้ว ก็ยังรวบรวมเอาเรื่องราวแปลกๆเอาไว้ด้วย อย่างการขอพรที่รู้ผลทันทีด้วยการยกช้างนั่นเองล่ะครับ ไปดูกันเลยครับ
องค์นี้เหรอสร้างตั้งแต่หลวงพ่อโตเลยเหรอ
ใช่องค์ใหญ่มาก อ๋อนี่คือห้องเสี่ยงทาย เสี่ยงทายยกช้าง ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในวิหารนะฮะที่คนที่มาที่วัดสตือเนี่ยจะมาขอพรในการยกช้างกันครับ
ครับ
ที่บอกว่าขอพรแล้วรู้เลยว่าได้หรือไม่ได้เป็นยังไงตอนนี้นะฮะก็จะมีเนี่ยฮะองค์ช้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็วิธีการขอพรนะครับก็คือขั้นแรกนะครับคือให้เรานั่งคุกเข่านะครับแล้วก็วางช้างนะครับไว้ด้านที่เราถนัด หลังจากนั้นนะให้เราอธิษฐาน
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยถ้าเราอธิษฐานอะไรแล้วแล้วอยากให้สำเร็จเนี่ย
ครับ
ให้เรายก ถ้ายกขึ้น
อืม
แสดงว่าโอเคสำเร็จ
ครับ ครับ
แต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านั้นฮะ
อือฮึ
เราต้องอธิษฐานซ้ำเหมือนครั้งแรก
ครับ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยให้เราอธิษฐานว่าถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยขอให้มันสำเร็จเนี่ยขอให้ยกไม่ขึ้นครับ
เอาละ
ผู้ชายให้ใช้นิ้วก้อยสำหรับผู้หญิงให้ใช้นิ้วนางนะฮะนี่คือวิธีการขอพรโดยการยกช้างของวัดสตือครับ
พี่ลุยเลย
งั้นเดี๋ยวผมลองเลยนะ
อ่ะขอพรก่อน ครั้งแรกครับใช้นิ้ว
ผู้ชายใช้นิ้วก้อยครับ
ก้อยครับเอาละครับพร้อมแล้วอุ้ยอุ้ยลอยเฉย
ก้อย
โอ้อ่ะอธิษฐานต่อ
ครั้งแรกยกขึ้นครั้งที่สองขอให้ยกไม่ขึ้น
เอ๊บ เฮ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่นเดี๋ยวก่อนเป็นไง
เฮ้ยไม่ขึ้นจริงเหรอพี่
หนักอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
แต่คือครั้งแรกมันก็ยกสบายจริงๆนะพี่
ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่ได้ขอไม่ได้อะไรเรายกขึ้นไหมถ้าไม่ได้ขอไม่ได้อะไร
เพราะทำไมถ้าไม่ขอเขาไม่มายกไงต้องขอ เสี่ยงโชคครับครับครับอ่ะนี่คนแรกนะเห็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่คือความเชื่อซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการ
ต้องขอเหรอ อ๋อ ครับ
ในการรับชม
รับชมนะฮะอ่ะคนแรกโอเคครับ
อ๋อ ผมไม่อยากได้อะไร <laughs> ผมไม่ยกได้ไหม
อ่ะได้
<laughs> อ่ะพี่สมจิตเลย
พี่สมจิตลอง
ลองดูนะขึ้นขวานะอ่ะ
เออ
ครับ
ยกมืออย่างผมยกไม่ขึ้น เออ
นะครับครั้งแรกครับโอ้ย สบายเลย
เบา
แต่ว่าหนัก ไม่ไหว
อ่ะ เออ
ไม่ไหว สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแก้บนด้วยการกลองยาวนี่แหละ
กองยาว
โหหนักหนักจริง
เออ
อ่ะนี่ถือว่าได้ความรู้นะ
ครับผม
ใครที่มาวัดสตือแห่งนี้ก็อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวด้วยการขอพรมาลองดู
ใช่ ก็มาลองดู ป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงข้างนอกดีกว่ากองยาวว่าเอ๊ะเหมือนที่ผมบอกไหมกองยาวกอ
โอ้นั่นกองยาวฮะ
ง โอ้โอเค
ช้างทับเดี๋ยวมัน อ่ะเก็บ
ไม่เต้นหรอกมันเสียบุคลิก
เฮ้ยอันนี้เสียงดังเหรอ
กดตรงนี้ไปดังที่สุโขทัย
กดตรงนี้ดังตรงนู้น
คนหาเรื่อง
ตอนนี้เราอยู่บริเวณสถานที่ที่เขามาแก้บน ซึ่งแน่นอน นี่คือกองยาว โอ้ย
เดินกับแฟนเมืองเลยและเห็นเขาจับแขน เดินกับแฟนเลย
ก็สนุกสนานกันไปในการแก้บน แล้วแต่ว่าเราจะใช้แก้บนกี่รอบ แต่ผมอ่ะ ผมไม่เต้นหรอก เพราะว่ามันเสียบุคลิก มันเสียบุคลิก ผมไม่เต้นหรอก มันเสียบุคลิก
อ้าวไหนบอกว่าไม่เต้นไงครับพี่อ้อเอกไงมาโชว์สเต็ปซะงั้นโอ้โหโยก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 
ร้อน
เฮ้ย
โอ้
เราแค่นี้นะ
อ่ะ
คิดดูคนที่แห่คนที่เล่นดนตรีคนที่ตีกลองยาวอ่ะร้อนแค่ไหนแล้วร้อนด้วยเดินด้วยอ่ะ
อ่ะ ใช่ ใช่
โอ้คิดดูดิ
แล้วเต้นด้วย
โอ้อาชีพนี้ถือว่าไม่ธรรมดา
แต่ผมบอกเลย ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งเลยก็คือความสุขระหว่างทางเดินรอบองค์พระเวลาเขาแบบแก้บนแล้วแบบเขา
ครับ โอ้ย โอ้ยน่าช้อนแกงมากเลย ไม่ใช่ล้ำขนาดนั้น
โอ้
เขาต้องทำรอบทำเวลาด้วยเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าเขาเป็นมายังไงไอ้ที่ว่าแห่รำวงหรือว่าแห่กองยาวแล้วก็มีแต่วงชุดเนี้ย
อ๋อ ฮะ อ๋อ ครับใช่
วันๆก็ต้องทำยังไงบ้าง
แต่ตอนนี้เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
พักกินน้ำก่อนโอ้ยโอ้ย พอแล้ว
แก้บนไง
ไปกินน้ำก่อน
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับคณะกลองยาวต้องบอกว่าประจำอยู่ที่นี่เลยดีกว่าเรามาพูดคุยกับเขาเล็กน้อยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงปัจจุบันนี้โอ้เป็นร่วมสมัยมากขึ้นเป็นไงบ้างครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ผมชื่อพยุงกองโส
ครับ
ชื่อคณะ ที่มีอยู่ก็คือวงรุ่งฟ้า
รุ่งฟ้ามิวสิก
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 ครับผม
ทำอาชีพนี้มานานหรือยัง
ตั้งแต่ลูกชายอยู่ในท้องอ่ะ
พ่อ
พอลูกชายเกิดก็
เพราะ
ตั้งเป็นวง
คุณแม่ตีกลองยาวไหมตอนนั้น
ตีกลองยาวตั้งแต่ท้อง
เดินตีกลองยาวไปหลุดไหมหลุดออกมาเลยไหม อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
ก็ 9 เดือนแล้วอ่ะคิดดูดิ
เขาตีตั้งแต่อยู่ในท้องคนเนี้ย
อ๋อหลังจากนั้นก็ตีเรื่อยมา
จ้ะ
ดีไหมรายได้ดีไหมถามหน่อย
พอมีอยู่มีกินก็บุญบารมีหลวงพ่อโตวัด
ใช่ครับ
ครับ
พอมีบ้านมีรถก็ บุญบารมีหลวงพ่อโต
ในวัดสะตือครับมีวงแบบที่อย่างเงี้ยกี่วงครับ
มี 5 วงอะ
เรียกว่าเป็น 5คณะ
5 คณะ
5ชื่อนะครับ แต่จำแนกเป็นวงเล็กนี่ก็ประมาณคณะละ4วงหรือ3วง
อ๋อ
นี่วงเล็ก
ใช่ครับวงเล็ก
วงเล็กมีอะไรบ้าง
ก็มีคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
มีกลอง
กองยาว
กลองยาว
ยาวแล้วก็มีกลอง แล้วก็มีฉาบ
อ๋อ มีฉาบ
อ๋อ
สมมุติว่าผมทำได้30 รอบจะต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ ต้องคุยกับพี่ว่าพี่เอาชุดเดียวก็ได้ หรือว่าจะเอา3ชุด
ถ้าชุดเดียวก็เดิน30รอบเลยดิ
ใช่ครับ
จ้ะ
แล้วถ้าเอาทุกชุดมา
ถ้าเอา3ชุดก็ชุดละ10รอบก็มาบวกกันเป็น30
เดินมาพร้อมกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
ผมอยากรู้อย่างหนึ่ง เคยเยอะสุดกี่รอบ
999ครับพี่
วงเดียววงเดียวหรือหลายวง
ก็หลายวงอะพี่
หลายวะ
อ๋อก็คือรวมกัน
ถ้าสมมติมี5วง ก็ตกวงละ200รอบ
อุ้ยวันหนึ่งจะหมดไหมเนี่ย
ประมาณเกือบ5 นาที
หมดวันหมด
ถ้าเกือบ5นาทีผมว่าวันหนึ่งก็เกือบ10 ชั่วโมงนะ
มันเป็นการที่ว่าเดินช้าเดินไวมากกว่า
นั่นแสดงว่าถ้าหากบน999รอบนี้ก็ถือเหมารวมทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างนี้ราคาคิดยังไง
ก็มีราคาของวัดอยู่3รอบ600แล้วก็มี
ก็
สาม
9รอบ1,100
ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งเนาะที่
จ้ะ
ครับ
สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
จ้ะ
อ้าวเราไปดูดีกว่าครับว่าการแก้บนด้วยการแห่แบบนี้มันจะสนุกสนานแค่ไหน
แก้บน
ครับ
เฮ้ยอันนี้เสียงดังเหรอ
ดังที่อื่น
เหรอ
กดตรงนี้ไปดังที่สุโขทัย
กดตรงนี้ดังตรงนู้น
ไปดูกันไปดูกัน
ครับ
จ้ะ
เรามาดูวงนี้ดีกว่าครับรุ่งฟ้ามิวสิกนี่คือการแก้บนนะแบบว่าเป็นกลองยาวเป็นฉิ่งเป็นฉาบแล้วก็อิเล็กโทนพร้อมแล้วไปเลยครับ
โอ้ คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันก็จะเป็นกลองยาวแบบบ้านๆแบบนี้แหละค่อยๆไปค่อยๆไป
และสำหรับคนที่จะมาแก้บนนะครับก็จะคือเดินอ้อมองค์พระนอนองค์นี้นะครับตามรอบต่างๆที่เราได้บอกไป
3579เป็นเลขคี่
อ๋อเป็นเลขที่ครับ
เลขที่ไปนะฮะก็จะเดินยาวๆไป
แล้วต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดเช็คอินของที่นี่เลยก็คือพระนอนซึ่งต้องบอกว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จโตเลยทีเดียวโอ้โหเก่าแก่มากๆก็อยากจะเชิญชวนใครว่างเวียนเกาะแวะมาแถวนี้
ครับ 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 นอกจากจะมาแก้บนแล้วถ้าใครไม่ได้แก้บนก็มาปิดทองก็ได้
ครับ มานั่งสมาธิได้ไหมที่วัดนี้
ไม่ได้ครับเพราะเสียงดังมาก
ได้
นะครับต้อง
แต่ที่แน่วันนี้เราไม่ได้มีแค่แก้บนกองยาว
นะ
เราจะไปพบกับการละเล่นลิงลม
ลิงลม
ลิงลม
จะเป็นยังไงโอ้โห
ต้องติดตามต้องติดตาม
อันนี้ เรียกว่าเด่นบ้านๆลิงลมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไปครับ
ไป
ก็ถือได้ว่าวันนี้เราได้พาคุณผู้ชมมาดูการแก้บนแปลกๆที่วัดสตือไปแล้วนะครับ ใครที่มาเที่ยวอยุธยาก็แวะมาขอพรมาปิดทองมาเสี่ยงทายกันได้นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูการละเล่นที่กำลังจะสูญหายจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่วัดไม้ลวกฮะตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ซึ่งด้านหลังของเราตอนนี้ การละเล่นที่เขาบอกว่ากำลังจะหายไปจากโลกนี้
ที่เราคุยกันไว้ตอนแรกว่าจะมาดูอันนี้เอาจริงๆเลยโดยส่วนตัวที่เขาบอกว่าลิงลมลิงลมเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยคนยุคใหม่แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านเนี่ยก็ไม่รู้จัก
ครับ
การละเล่นแบบนี้ด้วย
ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันซึ่งเมื่อกี้ แอบไปคุยนิดๆหน่อยๆมา
ครับ
คือก่อนจะเป็นลิงลมเนี่ยมันจะมีอีกการละเล่นหนึ่งเขาเรียกว่านางตาล นางตาลเนี่ยแหละผมก็อยากรู้
มันจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง
ไปดูกัน
แล้วผมรู้สึกว่ามันน่ารักน่ารักมากแบบน่ารักอ่ะ
เอาละ
คนเฒ่าคนแก่เขาเล่นกันผมดูว่าน่ารักดี
เด็กๆก็มี เด็กๆก็มี
เนี่ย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไง
ทำพิธีการปิดตาแล้วก็ปักธูปด้วย
ดูไม่ออกนะว่าเขาเล่นอะไรยังไงบ้างดูเอาแล้วกันดูที่ ก็มีเด็กๆนะเด็กถือไม้ไว้คอยเคาะกับไม้ไผ่ ซึ่งเป็นเสียง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งตรงกลางถือไม้ก้านตาลแล้วก็มีใบแล้วปิดตาไว้แล้วก็จะมีแม่ๆยืน background ด้านหลัง ตอนนี้พิธีเริ่มหรือยังจ๊ะ เริ่มแล้วเหรออ้าวเริ่มก็ลุยเลยจ้ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
นางตาลเข้าแล้วนะ
อ๋อนี่คือเขาเรียกว่านางตาลมาเข้าแล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็จะออกเองอย่างนี้เหรอ
แล้วขั้นตอนการทำต่อไปทำอะไรบ้างต่อไป
เชิญมาลำล้อนางตาลค่ะ
เดี๋ยวรำกันในตาลได้
อ๋ออ้าวเราจะลำล้อนางตาลใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีการรำก่อนค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเพลงที่ร้องเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เพลงที่มันเข้านางตาลเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่
เหรอ เหรอ
รำได้นะคะ
สิ่งที่เห็นนะท่านผู้ชมก็จะมีคุณแม่เนี่ยถือตาลปัตรตาลแล้วก็มีเชือกผูกด้านหลัง
นี่ไงมีเชือกแบบผูกไม่รู้อันนี้คือแบบ
ไม่รู้ว่าทำอะไร ดูสิลำกันอยู่ดีๆแท้ๆคนหาเรื่อง
อันนี้คือ เฮ้ยบางงาน
เฮ้ย เฮ้ย ดู
นางตาลวัดก็แว่นหลุดเลย
อ๋อนางตาลนั่งก่อน
ใจเย็นๆอย่ามีเรื่องมีราวกันเลย
จริงนะเวลา เอาสวยจริงนะเวลาเอามาอีกแล้ว
มาเอาให้ข้างหน้าเลย
นางตาลเรา ลอยลอยมาวัง ลอยมาวัง ดูสิลำกันอยู่ดีๆแท้
พอให้ไปลำล่อนางตาลพอเราลำข้างหน้าปุ๊บนางตาลแกรู้ตัวแก เขาให้เลย
ๆไม่รู้ว่าเมื่อกี้กำลังเกี่ยวกันอยู่เลยกำลังจูจีกันอยู่เลยพักเดียวหวดเข้ามานี่
พี่เขาบอกให้ผมไปข้างหน้าผมรู้แล้วไง
ทำไม
ไม่ไป
แล้วตอนนี้อยู่กับพี่เจนฮะพี่เจนสวัสดีครับ
พี่เจนสวัสดีครับ
เอางี้พี่เจนผมถามหน่อย ประเพณีเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอาจริงๆคือตั้งแต่เกิดมาเด็กๆค่ะ เขาจะเล่นช่วงใกล้ๆประเพณีสงกรานต์
อ๋อ
แล้วช่วงสงกรานต์ก็จะมารวมกันที่วัดช่วงเย็นนะคะแล้วก็มีกิจกรรมเล่นนางตาล
ครับแล้วนางตาลมันเป็นความเชื่อด้านไหนยังไงครับ
เป็นผีนะคะ ก็คือเขาจะจุดธูปเพื่ออัญเชิญมาประทับร่างคนที่จะเข้าอะค่ะ
ครับ
พอเข้าเสร็จปุ๊บก็จะมีการตีที่เพราะอะไรตี
เหมือนว่าจะมีคนมาแหย่ ให้นางตาลอะโมโหแล้วเขาก็จะไล่ตีอย่างนี้
ทุกคนนี่เป็นการเล่นที่สนุกสนานเหรอ
ใช่ค่ะช่วงสงกรานต์ก็คือเด็กๆสมัยก่อนจะวิ่งกันเนี่ยเต็มลานวัด
เขาเรียกว่าให้ชุมชนให้พี่น้องทุกคนมารวมตัวที่วัดในช่วงสงกรานต์
ใช่
แล้วก็เกิดการเล่นนี้ขึ้นมา
ครับ
คุณแม่จ๋าคุณแม่เกิดมาคุณแม่เห็นหรือยังประเพณีแบบนี้
อ๋อเห็นหลายครั้งแล้วค่ะ มีมาหลายปีแล้วจะมาตรงนี้บ่อย
เหรอ ถึง100 ปีได้ไหมประเพณีแบบนี้
น่าจะได้ค่ะเพราะว่ารุ่น
100 กว่าปี
ย่าใช่
71 แล้ว
คิดว่า100 กว่าปีนะอย่างนี้หลังจากที่นางตาลเสร็จปุ๊บมีอะไรต่อเนื่องจากนั้นครับ
ก็ช่วงเล่นนางตาลนะคะก็จะมีลิงลม
ขอเสริมนิดนึงได้ไหม
ครับได้เลย
พอดีขอเสริมนิดนึงนะเพราะอาจจะอายุอาจจะมากกว่าไอ้เจน
ครับ
นะฮะจริงๆแล้วอ่ะประเพณีนี้เนี่ยจะเล่นกันเกือบทุกวันแต่ถ้าวันสำคัญจริงๆไม่ใช่มีแค่นางตาลนะมีทั้งนางหนู
โอ้โห
และนางควายก็มีนางโคกมีการรวมตัวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะวัดลวก
ครับ
แต่วัดลวกเนี่ยเป็นทำเลดีที่สุดเนื่องจากว่าใกล้ตลาดใกล้เทศบาล
มีบริเวณแล้ววันนี้เราอยากจะเห็นวิธีการเล่นลิงลม
มีค่ะ
อยากไปดูพาไปชมหน่อยได้ไหม นะลิงลม
มีลิงลมค่ะเข้าลิงลม
เดี๋ยวไปดูลิงลมกันครับ
เดี๋ยวครับ
เขาจะจับนู่นจับนี่เขาจะจับนู่นจับนี่ คือท่านผู้ชมฮะลิงลมก็จะไม่พูดนางตาลก็จะไม่พูด
คนเล่นก็ต้องหนี
หนี
ก็ต้องหนี
ฮะว่าเป็นเกมไล่จับอ่ะ
มันเหมือนไล่จับใช่ผมก็คิดอย่างนั้นว่ามันเหมือนไล่จับ
ทำให้เด็กๆสนุกสนาน
สนุกสนาน
กรีดร้องเฮฮา
เขาก็จะไปเกา
แต่ถ้าให้เลือกผมเป็นเลือกเป็นนางตาล
ทำไมอ่ะ
ลิงลมต้องคานเจ็บเข่า
แล้วตอนเด็กได้เล่นกับเขาไหม
กลัวค่ะวิ่งหนีอย่างเดียว
เนี่ยเด็กก็จะกลัว
ใช่
เด็กกลัว
เด็กก็จะ จับ
แต่ผม ว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าให้คนสนุกแหละหลักๆเลย
ครับ
แต่ว่าการเล่นก็แตกต่างกันไป
เอา
ลิงลม
กับนางตาลกับนางตาลแล้ว
ลิงลมกับนางตาล
กับนางตาลแล้ว
มันเขาให้
ลิงลมล่อนางตาลเขาแล้ว
ผมดูแกไม่เหนื่อยนะ
แต่เราเหนื่อยแล้ว
เราเหนื่อยแล้วเราวิ่งไง
นางตาลไม่เหนื่อยแต่เหมือนว่าลิงลมจะออกแล้ว
ลิงลมไปแล้ว ออกแล้วเหรอครับ อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบวู้ปุ๊บแกก็จะแบบไปเลย อ๋อ
เอาละฮะตอนนี้นะ
นี่
นางตาลออกมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่ชื่ออะไร
สมคิดหัตถี
คุณแม่สมคิดนะ คุณแม่ครับสิ่งที่เล่นอ่ะคุณแม่รู้สึกว่ามันได้อะไรขึ้นมาบ้าง
ความสุข ที่มาทำให้ชุมชนเนี่ย สามัคคีเข้มแข็ง เราเรียกมาเนี่ยมาเห็นไหม มาพร้อมกันหมด
ครับ
เขาเห็นความสำคัญตรงนี้
ก็เหมือนเป็นความสามัคคีในชุมชน
อ่ะถามหนูหน่อยมานี่มาลูกมามานี่มาหนูรู้จักไอ้ประเพณีนี้นานยังลูก
เพิ่งรู้จัก
ครับแล้วเป็นไงเล่นแล้วสนุกไหมลูก
สนุก
อะไรสนุกบ้าง
การวิ่งหนี
อ๋อ ไม่เขาจำได้ไงเมื่อกี้ไงลิงลมไงไอ้น้องคนนี้วิ่งไปนู่นน่ะกระโดดลิงลม
มันสนุกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยนอกจากวิ่งหนีแล้วเนี่ย
มันสนุกบางคนก็ชอบกันก็อยากหยอกเล่นหน่อยก็จับไปให้นางตาลตี
ชอบกันเราก็จับไปให้นางตาลตีนางตาลก็ใส่ไม่ยั้งเลย
ครับ
มากก็ให้
คุณแม่ฝากถึงประเพณีนี้หน่อยอยากให้เป็นยังไงบ้างอนาคตข้างหน้า
ก็อยากให้สืบสานกันต่อไปเด็กรุ่นหลังก็ขอให้ดูผู้ใหญ่เล่นแล้วก็ต่อไปก็อนุรักษ์ไว้
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณแม่ตายไปแล้วก็รุ่นหลังก็ได้มาเล่นต่อ
รุ่นหลังก็จะมีนี่แหละคุณเจนนี่แหละคุณเจนมาใกล้เลยคุณเจนคุณเจนอยู่ใกล้ทีนี้คุณเจนถือว่าเป็นอีกเจนหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีปล้นที่ท่าเรือแล้วมีนักเลงต่างถิ่นมา ถ้ามีประเพณีนี้ปุ๊บนักเลงต่างถิ่นจะไม่ตีกันจริงไหม
เขาโดนนางตาลตี
เขากลัวนางตาลไง
มันเป็นความเชื่อในสมัยก่อนไงเขาก็ให้เกียรติกันไง
โ
อ้จันไปไหน ทำไมถึงไม่
เอาละครับท้ายนี้ครับน้องเจนครับฝากถึงประเพณีและการท่องเที่ยวของอำเภอท่าเรือเราหน่อยครับ
ค่ะถ้าอยากมาชมการละเล่นนางตาลสนุกสนุกแบบนี้นะคะ ให้มาเที่ยวได้ที่ตำบลท่าเรืออำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งที่นี่มีวัดสวย มีวัดสตือ มีขนมอร่อยคือขนมบ้าบิ่นประจำอำเภอนะคะค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนที่สนใจมาเที่ยวนะคะ
เอาละฮะสุดยอดไปครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของรายการคนหาเรื่องนะครับ ตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่การแก้บนเห็นไหมแก้บนด้วยกลองยาวที่
วัดส
ตือของเรา แล้วก็มีการเสี่ยงโชคด้วย
ใช่ครับก็คือการขอพรโดยการยกช้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีของที่ท่าเรืออย่างนี้ครับก็คือมีการละเล่นลิงลมนางตาล
นี่แหละ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการละเล่นเป็นกิจกรรมที่โหรวบรวมความรักความสามัคคีในชุมชนได้ดีเลยทีเดียว
ครับ
แต่ที่แน่ๆท่านใดมีเรื่องดีเรื่องเด็ดเรื่องดังเรื่องว้าวเรื่องโดนมับก็ให้แบบเมื่อกี้ส่งมาให้เรา สองสามคนจะไปหาถึงที่เลยทีเดียว
วันนี้ขอบคุณคุณเจนแล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
ครับวันนี้ครับผมสมจิตจงจอหอครับ
ผมโอเอกมงคงชีวิตครับ
และผมวี่คนหาเรื่องครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการ
คนหาเรื่อง
เอาไม้มาที่ตีน้ำตาลก่อนเนี่ย อยากตีคืนมั้ง
มับก็ให้
ขอชมหน่อยนะคะ ตัวจริงหล่อตัวจริงหล่อดันเด็ก
เดี๋ยวจะมีการประมูลเป็นพันกิโลในการประมูล
1 ตัน
ใช่ครับ
ประมูลเอา
ใช่ครับ
เขาไม่บอกกันด้วยนะราคามันต้องสู้กัน ได้แน่นอน
อ้าวหายเลย
โด
เจ๊ยุ้ยอีกแล้ว
แล้วของผมไม่ได้เหรอ
หาเรื่องหามิตรไปหาศัตรูไปหาพ้องไปหาเพื่อนตะลุยไปด้วยกันเพื่อหาเรื่องราวในทุกๆเรื่องจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่พวกเรามันคนหาเรื่อง